เอาสูสิไปใส่นี่
ก็ไปเที่ยวฟรีกับ Series You จะบ่ไปติ
เอาก็ไปน้ำละเนาะ
คือหอบเงินมาหลายปันนี่เฉพาะนี่
เออ
เอาไปปิดโปรเที่ยวฟรีกับซีรีส์ยูโอ้
มันเที่ยวฟรีเนาะ ไปอยู่เดี๋ยวหาหาบอสไปหาบอส
ยไปไปไป
บอสบอสมา
อยู่ใส่ละเนาะบัดนี้เนาะบอสเนาะ
เอาเงินมาจ่ายค่ะบอสค่ะ
ป่านขบวนคันมาก บอสค่ะอยู่ไหนคะ
บอสอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเกลือป่าอยู่ เราเกลือป่าอยู่
มาจ่ายค่าครีมเหรอคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาปิดโปรเที่ยวค่ะ
โอ้ยกำลังเกลือปลาอยู่เอาเงินอีกร้อยหนึ่งเนี่ยเอา
เออ ค่ะเกลือป่า
มาปิดโปรเที่ยวฟรีกับซีรีส์ยูไปมาหลายทริปแล้วบอกเลยว่าประทับใจมากทริปนี้ก็เหมือนกันนะคะ พวกเรานะคะ ทีมปอเปี๊ยะปังเปียงก็เอา
ใช่แล้ว
เงินสดๆนะคะมาปิดโปรเที่ยวฟรีกับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินฟรีอยู่ฟรีเที่ยวฟรีเมาฟรี
โอ้โห กองใหญ่
เราจะไปเมาฟรีกันค่ะ
ทั้งทริป ฟรีครับ
อันนี้คือมาปิดโปรที่จะไปเที่ยวกันนะคะได้กี่ใบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้กี่ใบแล้วเนี่ย
สี่ใบค่ะ
สี่ใบแล้วไปยกแก๊งกันเลย
ค่
ไป
ค่ะ
ะ
ไปครับ
ค่ะ
อ่า ตอนเวลา
ใครยังไม่ปิดนะคะ
ตอนเวลาพูดนี่ผมก็แบบว่าแย่ปากตลอดเวลาติด
แย่ค่ะ
ลิปสติกค่ะนะเออแบบติดลิปสติกก็ต้องทำแบบนี้ตลอดนะนะเออ
ค่ะ
อ่ะได้สี่ใบเราจะไปเที่ยวกันยกแก๊งคือขาดใครไม่ได้สักคนเลย
ใช่เลยค่ะ
ต้องไปเที่ยวด้วยกันเวลาสนุกก็แบบสนุกด้วยกันเวลาร่วมทำงานเราก็สู้ด้วยกันยอมรับว่าทีมนี้แข็งมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลย
แบบว่า เออผมติดปากอีกละ
<laughs>
เออแบบว่าทีมนี้แข็งมากๆเลยเนาะแบบว่า งานของเราไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่พวกเราก็พร้อมเพรียงกันทุก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกทริปเลยทุกงานของเราเลยเนาะฉะนั้นถ้าใครอยากมาเป็นตัวแทนชอบแม่ทัพสวยๆชอบแม่ทีมพ่อทีมหล่อๆแล้วชอบแบบว่า
มานะคะ
ถ้าชอบความบันเทิงนะคะ <laughs> ต้องมาทีมนี้นะคะ
มามาเลย ล่าเริงเป็นพิเศษค่ะ
เออเออล่าเริงเป็นพิเศษค่ะ เออค่ะ นะคะ ถ้าชอบความบันเทิง ก็มาทีมนี้สนุกสนานขายของไปไม่ซีเรียส ถ่ายรูปสวยๆไป เต้นไปกินไปประมาณประมาณประมาณนี้ ถ้าชอบแบบว่าซีเรียสเคร่งเครียด งานงานงานแบบอัดหนักเต็มที่จนอ้วกแตกก็ทีมอื่นก็มีค่ะ แนะนำได้ค่ะ
ค่ะ
ทีมนี้
ค่
อย่า
มักม่วน
ะ
ลืมนะคะ
คลิปนี้ต้องซีรีส์อยู่ค่ะ
ทีมดีต้องซีรีส์ยู
แล้วชีวิตดีล่ะ
ค่ะได้ที่ซีรีส์ยูค่ะ
ซีรีส์อยู่ เอาอีกพี่แบงค์แล้วชีวิตดีแล้วสิเอาอีกเอาอีกเอาเอาใหม่ใหม่
เอาเอาอีกวะ
ได้นะได้นะ
เออเอาเออเอาเออ
ได้นะ
เอาแล้วแถวแตก
เอา
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวแต่งแล้ว
แล้วกู
อะไรนะอะไรนะคะ
ทีมนี้ต้องทีอยู่
แล้วชีวิตที่ดีล่ะ
ต้องซี
ต้องซีรี
ซีรีส์
รีส์ยูค่ะ
ส์อยู่